สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะ Senior Sales ที่บริษัทเพชรยนต์แล้ววันนี้เราอยู่กับช่อง รถมือ 2 คุณภาพดีเสรีไทยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์46 ครับ วันนี้ผมมีรถราคาถูกๆ ราคาประหยัดมาแนะนำนะ แบบราคาไม่แรงนะสำหรับใครที่มีงบประมาณแบบไม่เยอะนะ ประมาณแสนบวกลบเล็กน้อยนะครับ วันนี้มาดูคันนี้ได้เลย Mitsubishi Mirage ครับ 1.2 GLX ปี 2013 นะครับ เกียร์ออโต้เป็นตัว 5 ประตูนะครับ ใส่แม็กสวยๆ มาพร้อมยางปี 2024 มาเลยนะครับ คันนี้ได้มาเป็นสีเทานะครับ รถบ้านไมล์แท้เดิมเลยนะครับ นะการันตีเครื่องยนต์เดิม ห้องเครื่องเดิมนะครับ สวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เปิดราคา 119,000 บาทนะครับนะจบไปราคานี้เลยซื้อสดไม่บวก VAT นะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวดูรายละเอียดเต็มๆในคลิปนี้ได้เลย เบอร์ติดต่อเบอร์เดิมครับ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับ เบอร์นี้ติดต่อได้ทั้งโทรและทักแชทมาเลย ถ้าต้องการข้อมูลการออกรถนะครับสำหรับคันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ รถเพิ่งเข้าร้านมา เป็นรถลูกค้าเอาเข้ามา turn นะครับ อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นรถบ้าน 100%เลย มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำเข้ามานะสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเต็มๆคันนี้ว่าสภาพเป็นยังไงนะภายนอกภายในห้องเครื่อง เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ ตัวรุ่นนี้ ไฟหน้าของเดิมติดเหลืองเล็กน้อยเดี๋ยวขัดให้นะครับ พวกรายละเอียดตัวสีพวกนี้เดี๋ยวเราต้องปรับสภาพเพิ่มเติมให้นะครับ อาจจะมีริ้วลงริ้วรอยขนมงขนแมวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลย นะครับนี่สภาพสมบูรณ์นะ เราขายรถปรับสภาพนะครับ เราไม่ปล่อยรถไปแบบสภาพโทรมๆแน่นอน นะครับเนี่ยอาจจะเก็บงานลักยิ้ม นะมีลักยิ้มเก็บให้นิดนึงล้อแม็กขอบ15ยางปี24เลยนะล้อแม็กสวยนะ ครับ แม็ก4รูร้อยนะครับขอบ15นะครับล้อแม็กนี่ผมให้ดู ล้อแม็ก นะครับสวยๆเลยดิดหน้าดำหลัง นะครับแล้วก็รายละเอียดตัวรถก็ไม่ได้มีแบบเฉี่ยวชนหนักๆมาใส่คิ้วกันสาดติดฟิล์มมาให้ครบ นะครับ พวกนี้เดี๋ยวเราต้องไปเนี่ยพวกนี้ต้องไปเก็บงานให้นะรถบ้านนะครับหน้าเดิมท้ายเดิม นะครับ Mitsubishi Mirage ตัวรุ่น5ประตู นะฟิล์มด้านหลังคันนี้มันหมดสภาพแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้แต่กระจกบานหลังก็ของเดิมนะครับเราเปลี่ยนฟิล์มให้นะ เปลี่ยนฟิล์มปรับสภาพเบ็ดเสร็จให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่อภาษีพรบให้นะครับคือเรียกได้ว่าเป็นรถพร้อมใช้กลับบ้านไปเลยนะครับ 119,000 บาทนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับรถบ้านนะครับไมล์แท้เดิมนะสนใจทักเข้ามาได้เลยคันนี้เกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะเดี๋ยวดูภายนอกก่อนนะครับเบอร์ด้านล่างติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะนี่ดูสภาพตัวรถนะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนหนักๆเข้ามานะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนหนักนะ ถือว่าเป็นหนึ่งคันน่าใช้ถ้าใครแบบว่าจะหารถไว้ใช้งานนะใครที่จะหารถไว้ใช้งาน จ่ายตลาดรับส่งบุตรหลานไปโรงเรียนใกล้ๆนะครับรถคันเล็กๆอีโคคาร์แบบประหยัดน้ำมันนะคันนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาษีนิดนึงว่าถึงไหนแล้วเมื่อกี้ผมลืมให้ดู อันนี้ถึง 68 พย 68โอเคพย 68 นะครับ ก็ถึงสิ้นปีอยู่แล้วนะฮะทีนี้มาดูภายในกันบ้างนะเดี๋ยวผมให้ดูทั้งภายในแล้วก็ห้องเครื่องนะเครื่องยนต์สตาร์ทให้ดูหมดเลยนะครับผมเปิดให้ดูนะเปิดให้ดูทั้งหมดเลย 119,000 บาทครับซื้อสดมารับรถกลับบ้านได้เลยนะใครที่ต้องการรถแบบนี้สภาพราคาแบบนี้นะครับมาได้เลยผมอยู่สุวินทวงศ์46นี่เองนะครับมาดูภายในการตกแต่งจะเป็นโทนสีดำนะครับการตกแต่งเป็นโทนสีดำเบาะผ้านะพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่เอ่ยไมล์200,000ไมล์200,000กลมๆเลยนะแอร์เย็นแน่นอนครับเนี่ยผมเข้ามานั่งแป๊บเดียวนี่แอร์เย็นมากเลยคันนี้แอร์เย็นจริงแอร์เย็นวิทยุพร้อมเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็คันนี้เก๊เกอะวางของได้เดี๋ยวกระจกตรงนี้มันต้องไปเปลี่ยนบานนะที่ผมแจ้งเลยนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องซ่อมด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับรถไม่มีการชนหนักอะไรมานะพวกชนหนักพลิกคว่ำกับสีพวกนี้ไม่มีนะรถเดิมๆเราจะไม่เอารถแบบนั้นเข้ามานะครับแล้วเหมือนเขาเพิ่งจะไปติดฟิล์มมาด้วยนะเนี่ยนะครับตัวรถนะดูสภาพรถราคา 100,000 บาทคันนี้นะครับนี่เลยนะรถ5ประตูนะครับสไตล์แฮชแบ็กครับ Mitsubishi Mirage นะครับมีที่บังสัมภาระด้านท้ายมาให้นะโครงสร้างตัวรถเดิมนะทั้งด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์คไม่มีการชนหนักมานะครับแล้วก็ด้านขวานะครับไม่มีการแบบชนหนักเข้ามาเหมือนกันนะครับไม่มีนะตรงนี้นะครับมีที่บังสัมภาระท้ายแล้วก็ดูด้านท้ายมีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะมีล้ออะไหล่มาให้โอเคเลยนะครับน่าสนใจในราคา 119,000 บาทคันนี้ Mitsubishi Mirage นะครับสนใจโทรเลยนะครับ 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 นะครับอันนี้เราให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะครับนะตัวเบาะตัวเบอร์ต่างๆโครงสร้างตัวรถ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีชนหนักเข้ามานะก็จะเหมาะกับคนที่แบบครอบครัวไม่ใหญ่นะหารถใช้งานนะใครที่แบบมีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอยากหารถราคาเบาๆประหยัดประหยัดในงบที่ไม่สูงนะใช้งานไปก่อนเนี่ยรถพวกนี้ตอบโจทย์แน่นอนอีโคคาร์นะครับ ไม่มีจมน้ำนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะคันนี้นะครับอันนี้บอกเลย ดูโครงสร้างตัวรถนะครับโครงสร้างเดิม โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะ119,000 บาทครับคันนี้นะรถจอดอยู่ที่สุวินทวงศ์46นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 เบอร์นี้ติดต่อได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 13 คันนี้นะครับรถยังว่างรถเพิ่งเข้าร้านรอปรับสภาพนะครับใครสนใจรีบโทรรีบนัดเข้ามาดูรถหรือเห็นคลิปนี้แล้วจะจองก็รีบตัดสินใจเลยมีแค่คันเดียวเท่านั้น 119,000 บาทครับอันนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันว่าสภาพเป็นยังไงสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะแต่ว่าห้องเครื่องเนี่ยเดิมแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับนะ 1.2 ลิตรนะครับอีโคคาร์นะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับรถแบบใช้งานอยู่บ้านนะขับพาลูกไปโรงเรียนนะครับ 119,000 บาทนะครับซื้อสดได้เลยไม่มีแวตคันนี้นะครับนะเครื่องยนต์อาจจะสั่นนิดนึงนะอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนนะ3สูบนะครับแบตเตอรี่ของ Amaron เดี๋ยวเช็คไฟให้อีกทีหนึ่งกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์นะครับนะสายพานพวกนี้เดี๋ยวเราเช็คให้ใหม่นะเราปรับสภาพให้ใหม่ กล่อง ABS โครงสร้างเห็นไหมครับโครงสร้างเดิมๆโครงสร้างตัวรถเดิมๆหมดเลยนะอันนี้รถบ้านนะรถบ้านเอามา turn นะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะแต่เดี๋ยวเราปรับสภาพให้อยู่แล้วนะครับเราปรับสภาพให้อยู่แล้วนะพวกนี้นะ นี่เลยสภาพนะตรงแผ่นกันความร้อนนี้น่าจะใช้งานได้อยู่นะอาจจะยุ่ยๆนิดนึงนะครับตามอายุรถนะครับเลขไมล์แสน200,000นะคันนี้ไมล์200,000นะแต่มากับราคาที่ไม่แรง 119,000 บาทนะครับซื้อสดรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับจัดทรงเล็กน้อยนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 13 ไมล์200,000 119,000 บาทนะครับใครสนใจโทรเข้ามานัดดูรถได้เลยแล้วอยู่สุวินทวงศ์46 นี่เองหรือเห็นคันนี้แล้วจะจองออนไลน์จะทำเรื่องจองออนไลน์ทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมบอกเอกสารออนไลน์ให้นะครับมีตัวตนชัดเจนนะครับหน้าร้านใหญ่โตมโหฬารนะครับแบบนี้เลยนะนี่เลยใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับสภาพสวยคัดเกรด A นะครับมาหาเราที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์46 ได้เลยและคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจเป็นรถเข้าใหม่รถบ้านราคาประหยัด 119,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันกดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับรถมือสองคุณภาพดีเสรีไทยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ